สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมใครที่เข้ามารับชมใหม่ๆนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับวันนี้เรามาที่อุบลราชธานีนะครับผมก็จะมีคลิปการขับทงลงที่ลาดชันนะครับว่าจะต้องใช้เกียร์ต่ำแบบไหนอะไรยังไงนะครับผม มาติดตามกันเลยนะครับ เบื้องต้นก็ปลดเบรกมือนะครับเข้าเกียร์หนึ่งนะครับปล่อย ข้างล่างดูนะครับปล่อยคลัตช์เบาๆปล่อยเบรกเบาๆนะครับครับ อันนี้คือแบบพื้นฐานนะครับ อย่าเลียนแบบนะครับผมให้ดูเฉยๆว่ามันไม่ได้ยุ่งยากนะครับเข้าเกียร์ทีเดียวแล้วก็ ใช้เกียร์หนึ่งอย่างเดียวนะครับข้างล่างก็จะคุมสองอย่างถ้าเป็นมือใหม่นะครับ จะเหยียบหรือไม่เหยียบอยู่ที่วิจารณญาณนะครับก็คือถ้ามองว่ารถเร็วก็แตะเบรกไว้นิดนึงส่วนใหญ่มันจะไม่ได้เบรกนะครับสังเกตดูนะ รถก็จะวิ่งลงของมันนะครับ แต่ผม แนะนำให้อยู่กับคลัตช์อยู่กับเบรกนะครับเพื่อความปลอดภัยนะห้ามเหยียบคลัตช์สุดนะครับห้ามเหยียบคลัตช์กลางนะครับ เพราะว่ารถจะลื่นนะครับผมให้เราปล่อยไปอย่างนี้นะครับแต่ให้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 วางเท้าประมาณนี้นะครับแต่ไม่กดนะครับไม่กดนะ นี่คือการใช้เกียร์ต่ำนะครับคือเกียร์หนึ่งอย่างเดียวเลยนะครับผม รถมันไม่วิ่งเร็วนะครับ มันจะดันตัวเองไว้อยู่แล้วนะครับ ไม่มีการเร่งคันเร่งนะครับถ้าเกิดว่ามันเป็น ที่ลาดชันลงไปเรื่อยๆนะครับไม่ต้องเร่งคันเร่งแต่ถ้าที่ลาดพื้นนะครับเนี่ยเขาเริ่มเป็นที่ลาดธรรมดานะครับเราจะต้องแตะคันเร่งเพิ่มนะครับนิดนึง นะครับ แตะไว้นิดนึงเพื่อให้มันเป็นจังหวะขยับไปได้นะครับ นี่คือการใช้เกียร์ต่ำนะครับ ถ้าเกียร์สองนะครับรถก็จะเร็วขึ้นอีกเดี๋ยวผมจะลองใช้เกียร์สองนะครับ ตอนนี้ให้ดูเป็นเกียร์หนึ่งไปก่อน ถ้าจะเข้าเกียร์สองนะครับแนะนำให้เข้าก่อนที่จะเป็น ทางโค้งนะครับ เหยียบคลัตช์ปุ๊บเข้าเกียร์นะครับแล้วก็ปล่อยเบรก แล้วก็ปล่อยคลัตช์ มันจะเร็วนะครับดูมันจะเร็วแบบดูน่ากลัวขึ้นเยอะนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ทักษะและวิจารณญาณนะครับถ้าไม่อยากให้รถเร็วไปก็ใช้เกียร์หนึ่งนะครับตอนนี้เกียร์สองมันเร็วนะครับจืดๆเลยนะครับ โปรดโปรดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับถ้ายังขับยังไม่เก่งยังไม่เป็นยังไม่มีพื้นฐานอะไรก็แนะนำว่า อ่าต้องมี ผู้ติดตามต้องมีผู้ที่ ขับรถเป็นนะครับนั่งอยู่ใกล้นะครับผมอย่าไปทำคนเดียวนะครับอันตรายตอนนี้ผมใช้เกียร์สองนะครับ เกียร์สองแล้วก็ ข้างล่างก็คือจะปกติถ้าเป็นมือใหม่ก็จะอยู่อย่างนี้นะครับ คลัตช์เบรกนะครับ มันจะมีจังหวะที่รถไม่มีแรงนะครับ มันก็จะช้าลงแบบนี้นะครับ เสร็จแล้วเราก็ปล่อยมันไปเรื่อยๆถ้ารถมันหมดแรงนะครับสังเกตรถมันจะวิ่งช้ามากๆเรื่อยๆนะครับ แล้วมันจะขึ้นเนินไม่ได้แล้วก็ให้เรามองไปข้างหน้าแล้วมองดูว่าเออเป็นเนินเล็กน้อยเราก็จะใช้คันเร่งนิดนึงนะครับใช้คันเร่งนิดนึง เร่งพอประมาณนะครับอย่าเร่งเยอะนะครับอย่าเร่งแช่นะครับ หมายถึงว่าแช่ลึกเกินไปนะครับก็คือถ้าแช่ก็แช่ไว้นิดหน่อยเพื่อให้มันสังเกตจากการขับขยับของรถนะครับว่ามันไม่เร็วเกินไปนะ ก็ฝากเช่นเดิมนะครับเข้ามารับชมใหม่ๆก็ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของช่องนะครับผม ช่วงนี้ก็ ยังสอนอยู่เรื่อยๆนะครับใครที่สนใจก็เฉพาะคนที่สนใจจริงก็ติดต่อเข้ามาได้ครับ ศูนย์ แปด แปด สาม สาม ห้า ศูนย์ ศูนย์ เจ็ด สอง นะครับ รับสอนถึงประตูหน้าบ้านทั่วไทยนะครับผม ก็คุยกันได้นะครับ การใช้พวงมาลัยก็ไม่ได้ใช้อะไรเยอะนะครับเมื่อกี้นี้ก็ใช้พอประมาณ นะใครที่มีพื้นฐานก็จะขับ ง่ายๆนะครับ ประมาณนี้นะครับผม วัดอะไรนะพานอะไรนะ
วัดภูพลานสูง
วัด ภูพลาน
สูง
สูง วัดภูพลานสูงนะครับ
จองนายองเลย
เป็นที่ที่เขาพบรอยพระพุทธบาทนะครับ พระพุทธเจ้านะครับผมลองค้นที่ Google ดูก็ได้นะครับ ผมก็ไม่เคยมานะครับพอดีว่า มาก็มาแบบ ก็อยากมา ดูด้วยนะครับเพราะว่าผ่านมาทีนึงก็ มาสองครั้งยังไม่ยังไม่เคยแวะมานะครับพอมารอบนี้ก็เลยแวะมาทีนี้ก็จะเป็นพื้นพื้นลาดธรรมดาแบบนี้นะครับ เกียร์สองไม่พอนะครับเราจะต้องใช้เกียร์สามเพิ่มเข้าไปด้วยนะครับ วิธีเข้าเกียร์สามก็เหยียบคลัตช์นะครับ ถอนคันเร่งเหยียบคลัตช์แล้วก็เปลี่ยนเกียร์นะครับผมมันแล้วแต่ทักษะนะครับใครจะไปถนัดแบบไหนนะครับถอนคันเร่งนะครับเหยียบคลัตช์ เข้าเกียร์นะครับ ก็จบแล้วนะครับ ที่เหลือก็จะเป็นการใช้วิจารณญาณในการใช้คันเร่งนะครับใช้พอประมาณไม่ต้องเร่งเยอะ ดูความเร็วนะครับถ้าเป็นที่โค้งเยอะก็ประมาณสี่สิบ ห้าสิบนะครับแล้วแต่วิจารณญาณนะแล้วแต่การสังเกตนะครับผม ดูถนนนะครับ จะแคบลงไปเรื่อยๆ อันนี้อาจจะเป็น เหมือนกุฏินะครับไม่รู้ว่า เหมือน เจ้าของที่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ ทางก็จะแคบลงไปเรื่อยๆนะครับ มือใหม่ถ้าเห็นทางแคบนะครับให้ให้รีบขับไปนะครับจะได้ไม่ไปติดอยู่ตรงกลางดอยนะครับไม่ไปติดตรงกลางนะ เห็นไหมมันแคบมากนะครับการที่จะอยู่ในเลนในเลนซ้ายอย่างเดียวมันอยู่ไม่ได้นะครับมันจะเบียดนะเพราะว่ารถคันใหญ่แล้วก็อาศัยอาศัยการมองไกลๆนะครับว่าไม่มีรถมาแล้วก็วิ่งไปเรื่อยๆ นะครับใช้คันเร่งพอประมาณนะครับความเร็วพอประมาณเพราะว่าด้านล่างเป็นเหวลึกนะครับ เป็นที่ลึกนะครับ ข้างๆก็เป็นน้ำนะครับ ข้างหน้านี้ก็จะเป็นสะพานแคบนะครับก็ ไม่ต้องใช้ความเร็วอะไรเยอะมากมายนะครับ ถ้าเกียร์มันสูงไปนะครับ สามไม่ไหวเราก็เปลี่ยนเป็นเกียร์สองได้นะครับ มันจะสั่นบอกนะครับอาการของรถมันจะสั่นบอกวิธีการก็จะใช้คลัตช์ช่วยนะครับประมาณ เหยียบลงไปนิดนึงนะครับ ระวังด้วยนะครับดูด้วยเวลาขับก็สังเกตประเมินทางนะครับง่ายๆเลย แล้วก็ระวังปากซอยนะครับเวลาขับ เตรียมเบรกให้ดีนะครับ เวลาใช้งานเบรกก็ รู้จังหวะเบรกนะครับ พยายามฝึกไว้เยอะๆเพราะว่า
ไปค่ะ อืม
ข้างหน้าก็จะเป็นนาจะรวยนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับ ใครที่อยู่อำเภอนาจะหลวยก็สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะแล้วก็สวัสดีนะครับ เอฟ ซี ชาวอุบลนะครับผม ก็ อย่างที่บอกนะครับ ก็ยังสอนอยู่เรื่อยๆนะครับใครที่จะเรียนก็ติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับ
ไปไหนต่อ
เบาๆ ดูรถด้วย เวลาชะลออย่าไปยกคลัตช์สูงนะครับให้
หรอ
ประมาณเกือบเกือบ เกือบเกือบเลยครึ่งหนึ่งมาหน่อยนึงนะครับ ถ้ายกคลัตช์สูงไปรถจะคุมไม่ได้นะครับสำหรับมือใหม่นะ เราจะต้องค่อยๆนะครับ รู้จังหวะคลัตช์เราจะขับรถได้ดีแล้วก็เครื่องไม่ดับนะครับ ก็ขับบ่อยๆนะครับ เน้นว่าให้เราขับเยอะๆ เราจะได้รู้จังหวะรถตัวเองนะครับ เพราะว่าบางครั้งบางทีไปขับรถคนอื่นนะครับ แค่เปลี่ยนยี่ห้อรถนะครับ โตโยต้าไปนิสสัน นิสสันไปฮอนด้าอะไรอย่างนี้มันก็ บางคนก็จับจุดไม่ได้ จับจังหวะไม่ได้นะครับ ผมเจอบ่อยครับ ไปดับอยู่กลางสี่แยกไฟแดงมั่งอะไรบ้าง ไปดับอยู่ตรงทางเลี้ยวทางแยกต่างๆนะครับ ค่อนข้างอันตรายนะ แนะนำว่า ฝึกให้เข้าใจนะครับ ให้เข้าใจรถตัวเอง จะได้แบบปลอดภัยในการขับขี่นะครับ จะหมดฤดูหนาวหรือยังก็ไม่รู้นะครับ ตอนนี้รู้สึกว่าจะหนาวเฉพาะกลางคืนนะครับ กลางวันก็จะเริ่มอากาศ เริ่มจะเริ่มจะร้อนนะครับ ดูถนนด้วยนะ ดูถนนด้วยว่าเขาให้เข้าไปยังไงตรงไหนดูกระจกดูอะไรด้วย เวลาขับก็ระวังขวาให้ดีนะครับ ถ้าเป็นรถทางเบี่ยงนะครับ
เพียง